បងប្អូនអស់លោក កាត់ដីម្ដងហ្នឹងហើយ នៃការតនាការថា រុករាន
ដាក់ញត្តិឲ្យក្រសួងយុត្តិធម៌ជួយ
ទេសចរ ទេសចរបរទេសណែននៅ ភាសាថៃអត់ទាន់បើកច្រកហ្នឹងហើយ យ៉ាងចោលនៅហ្នឹង ហ្នឹងហើយ មិនស្ទះតែទេសចរទេ ពលរដ្ឋខ្មែរយើងក៏នៅកកកុញហ្នឹងដែរ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายเนาะ บ่าวสมหมายไปเห็นคลิปเนาะพี่น้อง หลังจากได้ข่าวว่าไทยจะเปิดด่าน หลังจากที่คุณอนุทินกับคุณมานิตได้เซ็นสัญญากันแล้วว่าจะเปิดด่าน แต่สุดท้ายคนไทยยังไงก็ไม่ยอมนะครับ เขมรแห่กันมาเต็มหน้าด่านนะ หวังว่าไทยจะเปิดด่านให้คนเขมรเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาประเทศไทย สุดท้ายเขมรหน้าแตกนะครับ ด่านไม่ได้เปิดนะครับ ด่านไทยไม่ได้เปิดนะครับผม ด่านไทยไม่ได้เปิดนะครับ สุดท้ายโดนหลอกนะครับผม สุดท้ายโดนหลอกกันเองว่าเป็นแค่ข่าวลือว่าไทยนี้เปิดด่านให้เขมรเข้า โอ้โห ที่ไหนได้นะ เป็นแค่ข่าวปลอมนะครับ คนไทยไม่มีวันเปิดด่านให้ <coughs> คนเขมรนะครับ ฮุนเซนออกมาโวยวายนะครับ คิดหนักว่าทำไมเซ็นสัญญากันแล้ว ทำไมคนไทยยังไม่ยอมเปิดด่านสักทีนะครับ ฮุนเซนคิดหนักตอนนี้นะ น่าจะโรคอัลไซเมอร์กินสมองไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยครับ คิดหนักเลยนะครับว่าทำไมลงมติกันแล้ว เซ็นสัญญากันแล้ว ทำไมไทยยังไม่ยอมเปิดด่านสักที สุดท้าย <coughs> อ้อนวอน อัดคลิปคนเขมรเนี่ย แห่กันมาอยากให้คนไทยเปิดด่าน เพื่อจะเข้ามาประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมคลิปด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมคลิปด้วยกันครับ โอ้
ទេសចរ ទេសចរបរទេសណែន
มีทั้งชาวต่างชาติด้วยนะ
ច្រកចោល ហ្នឹងហើយ បាទ ស្ទះតែតិចចោ
แน่นเลย
ខ្មែរយើងក៏នៅកកកុញមែនតើ ដោយសាររង់ចាំដល់ម៉ោងបើកច្រក បាទ ស្ទះដូចគ្នា រង់ចាំបើក មុនដំបូងថាម៉ោង 8 ឥឡូវហ្នឹងលើកទៅម៉ោង 9 ទៀតហើយ បាទ ដល់ចឹងវាកកនៅហ្នឹងតែម្ដង
นี่ไงครับ โอ้โห สุดท้ายมาไทยไม่ได้เปิดนะครับผม แห่กันมาเต็มหน้าด่านนะครับ หวังว่าไทยจะให้โอกาส ไทยจะเปิดด่านให้คนเขมรเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาในประเทศไทยนะครับ บอกได้เลยนะว่า ถ้าไทยเปิดด่านนะ บอกได้เลยประชาชนคนไทยเนี่ย ยังไงก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ไม่ยอมให้ผู้ใหญ่ทางคนไทยเนี่ยเปิดแน่นอนนะครับ เปิดขึ้นมาวันไหนปุ๊บ คือคนไทยยังไงก็ต้องรวมตัวกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะขับไล่คนที่เปิดด่านให้ออกจากแผ่นดินไทยนี่แหละครับ เป็นคนไทยแท้ๆ นะ เขาทำกับเราแท้ๆ ยังจะเปิดด่านให้เขาอีก ไปง้อทำไมคนเขมรนะ จะไปแคร์ทำไมคนเขมรนะ โอ้โห ไม่ต้องเปิดหรอกครับ เห็นแล้วก็ <coughs> น่าสมเพชนะ เขมรนะ น่าสมเพชจริงๆ เลยครับ เขมรเนี่ย บอกได้เลยนะว่า น่าขยะแขยงนะ พอเห็นว่าไทยจะเปิดด่านปุ๊บ ก็หลั่งไหลกันเข้ามาเต็มที่หน้าด่าน เพื่อจะได้เข้ามาทำงานในไทยนะครับ อัดคลิปร้องขอเสียงโวยวายให้คนไทยนี่เปิดด่าน เนี่ย เขาจะเปิดด่านได้อย่างไร ในเมื่อพวกคุณทำกับประเทศไทยอย่างนี้ แล้วเขาจะไปยอมเหรอ คนไทยเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ คนไทยเขาไม่ยอมอยู่แล้ว ว่าจะให้พวกคุณเข้ามาในแผ่นดินไทย เป็นประเทศไหนเขาก็ไม่ให้เข้าหรอกครับ คนเขมรเนี่ย บอกได้เลยนะว่า ประเทศไหนเขาก็ไม่ให้ไปนะ ไม่ยอมรับ ไม่มีประเทศไหนยอมรับเลยว่าจะให้พวกเขมรเนี่ยเข้านะ ให้เข้ามาประเทศไทย ยาก ประเทศไหนก็ไม่ให้ไปแล้วครับ เขาปิดหมด ไม่ให้คนเขมรเนี่ยได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศอื่นนะ ให้อยู่แต่ในประเทศตัวเองนะ ให้อยู่ในแต่ประเทศตัวเอง สร้างความเดือดร้อนก็สร้างความเดือดร้อนในประเทศตัวเอง เห็นไหมแต่ละคลิป ไปอยู่ประเทศไหนก็สร้างแต่ความเดือดร้อนเขมรเนี่ย เดี๋ยวเขาเข้ามาประเทศไทย เดี๋ยวเขาก็สร้างความเดือดร้อนอีก ประท้วงนู้นประท้วงนี้ มึงจะประท้วงทำไม มึงอยากประท้วงก็ไปประท้วงที่บ้านมึงเองนู่น เนาะ พี่ๆคนไทยว่ายังไงครับ คิดเห็นยังไง ช่วยคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้นะครับผม นะ ว่าคิดกันอย่างไรในเมื่อคนไทยเนี่ย จะเปิดด่านให้เขมรเข้าเนี่ย เป็นผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เขาทำกับประเทศเรา อย่างนู้นอย่างนี้นะ ทำแทบทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะประเทศไทยให้ได้ แต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้นะครับ ย้อนกลับไปประเทศตัวเองจนหมดนะ ไม่ว่าจะสาปแช่งด่าหรือเอาธงชาติไทย เอาธนบัตรไทย เอารูปพระเจ้าอยู่หัวไปทำนู่นทำนี่ เห็นไหมคนเขมร นี่แหละครับ ให้เขาเอานิสัยของประเทศของเขาน่ะ นิสัยต่ำช้าของประเทศของเขาน่ะ อยู่ให้เขาใช้ในประเทศเขาเองนะ อย่าให้มาใช้ในประเทศอื่น อันนี้คือความคิดเห็นของบ่าวสมายนะครับ นะ ถ้าเป็นบ่าวสมายเป็นคนไทย ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว แม้แต่ผมเป็นคนลาว เป็นแรงงานลาวเหมือนกันเนี่ย แรงงานเหมือนกันเนี่ย ผมก็ยังไม่ยอมนะ ไม่อยากให้คนเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะ ในเมื่อเขาทำแบบว่า ทำนู่นทำนี่ ทำเพื่อจะสาปแช่งให้ประเทศไทยนี่ล่มจมนะ ล้มละลาย สุดท้ายมาเป็นไง มาอัดคงอัดคลิปอยู่หน้าด่านอ้อนวอนให้คนไทยเนี่ยเปิดด่านเพื่อจะเข้าประเทศไทยนะ บอกได้เลยว่า โอ้โห เขมรนะ หน้าแตก หน้าไม่อาย หน้าด้านนะ แม้แต่ผู้นำมันก็ ผู้นำเขมรเนี่ยนะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะ ไม่มีสมองนะ ไม่มีความคิดนะ ที่อยากได้อย่างเดียว ไม่อยากเสียนะครับ อยากได้ของคนอื่นอย่างเดียว ไม่อยากเสียอะไรเลยนะ สุดท้ายมาเป็นไง คิดหนักไทยไม่เปิดด่านนะ ฮุนเซนสมองเริ่มแตกแล้วครับ ฮุนเซนจะบ้าตายแล้วครับผมนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับว่า เขาคิดอย่างไรกับการที่เปิดด่านนะครับ ผมคนหนึ่งที่คิดว่าไม่ต้องเปิดนะครับ นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากขอบมุกขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม